สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการทำหมึกไข่กันค่ะ ไข่แน่นมากเลย เดี๋ยวมาทำให้ FC ดู
ที่บางคนถามว่าไข่จริงไหมไข่ผสมไหมไข่อะไรไหมยังไงเจ๊หนึ่งบางคน
นี่ค่ะ มาดูเลยว่าของจริงหรือของปลอม <laughs> นี่ล้วงไปข้างในนะ มันจะมีไข่เนาะเจ๊หนึ่งก็ล้วงขี้ แต่ทางร้านเขาจะทำมาให้เราแล้ว นี่เดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะปาดให้ดู นี่
ไข่ข้างในมันจะเป็นสียังไงอะเจ๊หนึ่ง
มันก็มีทั้งขาวแล้วก็ออกเขียวๆใสๆอะค่ะ
อ๋อ
นี่อันนี้มันหมึกหรือไข่หมึกเขาเรียกอัณฑะหมึกนะคะ นี่
วันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครมาร้านเจ๊หนึ่งแล้ววันนี้มีหมึกไข่ไซส์ใหญ่นะครับวันนี้และไข่แน่นๆเลยนะครับ
ใช่ นี่
ไข่หมึกจริงๆนะครับไม่ใช่ไข่ยัดนะ
เพราะไม่ได้มีนานแล้วนะ วันนี้ป้าบอกมีไซส์ใหญ่มากเลยบอกจัดไป
นี่
นี่ใส่กิ๊ก เราต้องค่อยๆปาดนะ ไม่ให้ทะลุไข่เพื่อไข่จะได้ไม่แตกเนาะ
คือนึ่งออกมาจะได้สวยใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
นี่
ไม่ได้ยัดนะ
โอ้โห
ถ้ายัดมันจะไหลแล้วเนี่ยนี่เราไม่ได้ยัดเนาะ
ไหนลองแหวกให้ดูหน่อยเป็นไง
นี่ไข่ นี่ นี่ค่ะ
เจ๊หนึ่งไซส์นี้เนี่ยมาอยู่ที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่งถ้า
โดยประมาณก็
นึ่งแล้วจะเหลือตัวประมาณไซส์ไหนเจ๊หนึ่งประมาณ
350ค่ะ พร้อมยำ 350ค่ะ ประมาณฝ่ามือเราแหละ มันก็จะหดประมาณ
ฝ่ามือใช่ไหม
นี่มันยาว อันนี้ไซส์ประมาณ2ตัว 2ตัวกว่า เพราะมันหนักไข่หนักอะไรเนาะ ประมาณ2ตัว
เพราะว่าถ้านึ่งแล้วอ่ะเปิ้ลหมายความ
3 ตัวโลกว่า
ถ้านึ่งแล้วก็คือมันจะหดเหลือตัวหน่อยเดียวไม่ได้ใหญ่แบบนี้นะ
นี่ เดี๋ยวจะบอกว่านั่นนี่ ตัวที่เจ๊หนึ่งทำไปแล้วก็แน่นทุกอันนี่
นี่ พอนึ่งแล้วน้ำหนักจะลดลงไปนะเพราะน้ำเพราะในตัวเขามีน้ำนะเจ๊หนึ่งนะหมึกนะ
ไข่แน่นมาก ใช่ จะลดด้วยใช่ค่ะ มาดูตัวต่อไป นี่ล้วงไป แล้วก็ค่อยๆล้วงนะ เพราะนี่มันจะมีขี้อันนี้ขี้ค่ะ
อ๋อนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ใช่ข้างในไปเห็นแล้วมันส่องไว้กินนี่
นี่เห็นไหม ดูข้างในแอร์ แล้วก็มาปาดตา ปาดฟันหงึกนะคะ แล้วก็ ดึงกระดองด้านหลังเนาะ เจ๊หนึ่งก็จะดึงเบาๆ แต่ถ้าขาดแล้วขาดเลยนะ เพราะเจ๊หนึ่งจะไม่ดึงเพราะเดี๋ยวไข่ทะลัก
ช้าๆทำดูช้าหน่อยเผื่อ
นี่ บ้างให้บางหน่อยนะคะ อันนี้ทำนึ่งมะนาวก็อร่อยนะคะไซเนี้ย นี่เห็นไหมนี่นี่นี่
อ๋อไข่มันเป็นแบบนี้
นี่นี่ พอหดแล้วมันก็จะเต็มตัว นี่ นี่นะคะ
บางคนถ้าไข่ผสมหรือว่าไข่ปลอมเนี่ยเขารู้นะเขากินเขารู้ใช่หนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ นี่เห็นไหมคะ นี่ไข่จริงๆ
นี่ โอ้ใช่ใช่เห็นแล้ว
ไข่ในตัวหมึกเนาะ
โหวันนี้ถ้าใครมาอย่าพลาดนะครับศุกร์เสาร์ถนนคนเดินประจวบนะครับเรามาเจอกับหมึกไข่ไซส์ใหญ่ๆไซส์ยักษ์ไข่แน่นกันเลยนะเจ๊หนึ่งนะ สำหรับวันหยุดของร้านนะครับก็หยุดทุกวันจันทร์อังคารแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงยังไงเราจะแจ้งให้ทราบหน้าเพจเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
เปิดร้านตั้งแต่4 โมงนะครับถึง3 ทุ่มนะครับ โอ้ยวันนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆยักษ์ๆทั้งเลยเจ๊หนึ่ง
ยักษ์นี่เจ๊ แน่นๆให้ดูไข่ที่แบบว่า นั่นเลยโอ้ดึงไม่ออกเลยทีนี้
สำหรับหมึกไข่ร้านเจ๊หนึ่งก็สตาร์ท มาตรฐานเลย200ใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
200บาท 200 บาทนี่คือพร้อมยำนะคะจ้าแต่นี่ไซส์ประมาณนี้ก็350
พร้อมยำแล้วนะจ๊ะ
400ค่ะ
นี่
มันก็มียาวใหญ่กว่านี้ก็มีนี่
โอ้
ไข่
นี่ ถ้าว่าหมึกยัดนี่รู้เลยว่าถ้า
เนี่ยมันจะหลุดนะ
หลุดเลยแหละถ้าหมึกยัดนะเจ๊หนึ่งจับปลายๆเขาดูหน่อย
<laughs> นี่ค่ะ
นี่
อุ้ยอันนี้หมึกไม่หลุด
อันนี้หลุดมือนะ
นี่
นี่จับปลายๆเลยเดี๋ยวเขาหาว่าเอาเจ๊หนึ่งหนีบมือนั่นแหละ
ปลายอะไรนะหนีบอะไรล่ะ
นี่
นี่มันไม่มันไข่มันถึงไข่ยัดมันก็จะเหลวเป็นน้ำค่ะ
โอ้โห
นี่บางให้ดูกว้างๆนิดนึงนี่
อุ้ย มีหลายตัวเลยเจ๊หนึ่งนะในหม้อนะ
โอเค
ใน
วันนี้ได้แค่30ตัว
30ตัวไซส์ใหญ่ๆทั้งเลยเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะวันนี้ได้มา10โลเองป้าเขามีแค่นี้แหละวันนี้11โลนี่ไข่แน่นมาก
ไม่ต้องโทรมาจองนะครับ
ไม่รับจองค่ะ
<laughs> ไม่รับโทรจองนะครับ ต้องมาหน้าร้านนะ
ถ้าเราไม่เอายกตัวเราก็แบ่งเราไม่เอายกตัวเราก็แบ่งครึ่งได้เนาะเราก็แบ่งครึ่งให้ลูกค้าสำหรับที่อยากทานไม่เยอะค่ะ
นี่ ดูโอ้
แต่อันนี้เจ๊หนึ่งเวลายำเจ๊หนึ่งจะหั่นบางๆให้นิดนึงเพื่อทานง่าย จ้า
ไหนยกซึ้งมาให้ดูหน่อยเจ๊หนึ่ง
นี่
มันเป็นไซส์มาตรฐานเลยนะตัวเท่ากันเลยเจ๊หนึ่งมันก็คัดมาเลยเนี่ย
จ้ะ ก็ป้าเขาคัดให้มันมีใหญ่กว่านี้แต่มันไม่ไข่แต่อันนี้คือไข่ทั้งหมด
ไข่ทั้งหมดนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้า27
นี่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ สวยๆกันเลยไข่ไม่ทะลักเห็นไหม สำหรับการนึ่งหมึกเจ๊หนึ่งก็สอนไว้แล้วนะครับลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับสำหรับการทำหมึกไข่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับว่าเป็นหมึกไข่ปลอมไหมหมึกไข่แท้ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านเจ๊หนึ่งเลยนะครับไปเลยจ้า นี่ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
นี่ หมึกไข่ที่เรานึ่งที่เราถ่ายให้ดูเมื่อเช้านะเจ๊หนึ่งนะ นี่ที่เลี้ยงอยู่ไซส์อะไรเจ๊หนึ่ง เท่าไหร่
มันก็มี350 300มันมีหลายไซส์อ่ะจะให้บอกก็มันก็ไม่ทุกไซส์นะ
<laughs>
เราก็ขายคะไซส์เอาแต่มาตรฐาน
บางคนอยากได้500 600ก็มีให้เราก็ให้หลายตัวนะเจ๊หนึ่งนะเพราะว่าไซส์ใหญ่มันไม่มีไง
ใช่จ้ะแต่ตอนนี้ ไม่มีไซส์ใหญ่มีวันนี้แหละครับเพิ่งจะมีเนี่ย350
และมีจำนวนจำกัดด้วยนะเจ๊หนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่รู้ร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับหรือจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ สำหรับร้านจะหยุดทุกวันจันทร์กับวันอังคารนะครับเปิดร้านตั้งแต่4 โมงถึง3 ทุ่มนะครับ ส่วนวันศุกร์เสาร์ก็อาจจะ3 ทุ่มครึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำกันนะครับ
ร้านค้ามันเยอะ
เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกกันเลยนะครับ
หมูยอหอยแครงแซลมอน
ไปดูเมนูตัวเองที่เพจได้นะจ๊ะ
<laughs> ตะกี้นั่งดูอยู่
<laughs>
<laughs> ว่าจะสั่งอะไรดี
อ๋อ โอ้มาซะโอ้โหมาตั้งแต่กี่โมง3 โมง
หนูมาบ่าย 3
แดดร้อนมากช่วงนี้ยังไม่มีใครเดินเลยอะ
มากินยำเจ๊หนึ่งเนี่ย
<laughs> อ๋อ
เห็นเด้งเข้าไปในเพจ
อืม ช่วงนี้แดดร้อนนะเจ๊หนึ่งนะ ประมาณ5 โมงคนก็เริ่มเดินนะวันนี้
มันเข้าหน้าร้อนแล้วต้องทำใจ ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว จ้ะด้วยแซลมอนนะคะ อุ้ยคมมาก
สำหรับเดือนเมษาสงกรานต์เราไม่หยุดนะครับ เดือนเมษาเราจะอยู่วันที่21 22 23 24นะ
มันก็มีวันหยุดแหละแต่ว่าสงกรานต์ยังไม่หยุด
ไม่หยุด
ยังไม่ต้องไปพูดถึงวันหยุดนั่น ลูกค้าสับสน นี่ ฉ่ำๆค่ะเดี๋ยวเดือนหน้าทำปฏิทินวันหยุดให้นะคะ นี่กับเมนูแซลมอนหอยแครงนะคะหมูยอจ้า จดด้านนี้ได้เลยค่ะจดแล้วรอเลยค่ะ จ้าฉ่ำๆเลยค่ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า กับเมนูสี่ไข่นะคะบวกม่อนบวกปูม้าจ้า ปูม้านะคะ หมึกไข่วันนี้ตัวใหญ่เราต้องแบ่งนี่
บอกว่าไม่มีไซส์เล็กเลยนะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ต้องการเราก็ทำให้
<laughs> ใช่
<laughs> พอเข้าใจแล้วบางคนแบบงบประมาณแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือกินหลายอย่างอะค่ะเขาก็อยากได้ทานหลายๆอย่างรวมกัน
ใช่ พวกนี้ได้มาแต่ไซส์ใหญ่นั้นเลย
ใช่ค่ะสตาร์ทตั้งแต่250อะค่ะจนถึง450แต่ไข่ทุกตัวเลยนะคะ
อันนี้มีอะไรบ้างแล้วมี
หมึกไข่ ปูม้าค่ะ ไข่ปู ไข่แมงดาค่ะ ไข่ปลาจ้า นี่ ตบท้ายด้วยแซลมอนจ้า
หมุนไปหนึ่งกลม
จ้าเรียบร้อยค่ะกับ4ไข่นะคะบวกแซลมอนบวกปูม้านะคะ ฉ่ำๆไปเลยทานกี่คนคะ2คน
โอ้สองคนสั่ง
จ้าเรียบร้อยค่ะ
ด้วยความอยากทานนะเจ๊เนี่ย
เมนูต่อไปจ้ะ ยืนคิดอยู่พักหนึ่งจริงๆจะเอายกร้านแต่ไม่ไหว <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะ
ครับใส่เลย
เมนูต่อไปจ้ากับเมนู หมึกไข่นะคะอันนี้เป็นไซส์250จ้ะ นี่ไข่แน่น
กระพริบกระพริบ
ไข่แน่นค่ะ จุกมาก ไข่ทะลักทลาย แอดด้วยแซลมอนเพิ่มนะคะอันนี้เป็นผลไม้รวมนะผลไม้รวมเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีข้าวโพดแหละอย่างหนึ่ง มะม่วง มะเขือราชินี ตอนนี้องุ่นจะมีแค่สีเดียวนะคะนี่ เราก็จะใส่ให้เยอะหน่อย
นี่แน่นจริงนะ
ลูกค้าบอกว่าดูคลิปแล้ววันนี้น่ากินมาก ต้องโดนนะคะนี่ หมึกไข่ แอดด้วยแซลมอนจ้า
เจ้าเดิมนะทุกอาทิตย์เลยนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ อาทิตย์ละ1ครั้ง จ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่แซลมอนผลไม้รวมจ้า
นี่คุณแม่ทานกับคุณลูกนะ
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่สีสันไม่จี๊ดจ๊าดนะ
ตก หาเผ็ดน้อยค่ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า กลัวทะลักมาก เผ็ดน้อยอันแรกนี่ไม่ลานะคะพี่ <laughs> เอาให้สะใจไปเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะทำให้ชิ้นบางๆหน่อยจะได้ทานง่าย
ช่วงนี้แดดร้อนๆคนยังไม่ค่อยเยอะหรอก
เนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีคนเดินกระล่ำกระแล่ม <laughs> อากาศร้อน แอบดูคลิปเปล่าวันนี้เลยบอกอยากกินปลาหมึกอ่ะวันนี้เรามี อ๋อ เพราะอะไรอยากทานมั่ง
เคยซื้อไปแล้ว
ไม่เขากินบ่อยอันนี้ขาประจำ อันนี้เราจะทำให้บางๆหน่อยนะคะวันนี้ ลูกค้าเอายกตัวเลย นี่จะเป็น350นะคะไซส์นี้
เราถามลูกค้าก่อนว่าจะเอา
ใช่ยกตัวหรือครึ่งตัว
แบบ
<laughs> นี่ไข่แน่นมาก ใครบอกว่าเรายัดไข่นะคะวันนี้เราทำให้ดูแล้วนะไข่หมึกจริงๆนะ
อันนี้พี่มาจากนครปฐมเลย
ไม่ใช่ไข่หมึกที่ว่าตีแล้วมาทำยัดนะคะเราไม่ได้ยัดแบบไข่ปลอมงั้นนะคะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะกินเหมือนเนื้อทรายไหมมันจะแบบพอแบบเป็นเนื้อทราย
ใช่ค่ะ นี่อันนี้จะมีบวกไข่ปลาเรียวเซียวด้วยนะคะ
นครปฐมส่งเข้าประกวด
3กระปุกค่ะ แซลมอนกลางนี่เอาธรรมดาเนาะ200นะพอโอเค จะมีไข่ปลา ไข่ปูไข่ปูหรือปู ไข่ปูนะ โอเค
ผัดไข่
ก็จะมีไข่ปูไข่อ๋อ3ไข่บวกแซลมอน เรียบเรียงซะเขียนไปเขียนมาหนูงงไง <laughs> จริงๆสรุปแล้วคือ3ไข่บวกแซลมอนโอเค ทำความเข้าใจก่อนเดี๋ยวเราทำผิด นี่ทำๆเลยค่ะ ตัวเดียวก็เต็มกระปุกแล้วเนาะนี่ค่ะ ตัวนี้350บาทนะบวกด้วยไข่ปลาเรียวเซียวนะคะหรือไข่ปลาริวกิวนะ นี่
โอ
ค่ะ
้
ฉ่ำๆเลยค่ะ
สวยเองนะไม่ต้องตกแต่งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าพี่ไก่บอกว่าเผ็ดน้อยหน่อยนะอันนี้มาจากนครปฐมเนาะ FC จากนครปฐมส่งเข้าประกวดมาครั้งที่แล้วทำไมนะคนเยอะ ไม่ได้ทานใช่ไหมเนี่ยรอบนี้เห็นคนน้อยรีบจดเลย <laughs> ขอบคุณมากค่ะอุตส่าห์มาแล้วยังต้องแบบว่าปักหลักยังไงก็จะต้องกินกันให้ได้
นี่ออนไลน์สั่งได้นะ
หนูมีออนไลน์ส่งถึงบ้านค่ะ
นี่
ก็ทักเพจได้ค่ะหรือ ID Line นี่ก็ได้ค่ะ add ไลน์ไป คุยกับหนูได้ตลอดเลยหรือเบอร์โทรที่ฝากกระปุกก็ได้โทรหาหนูก่อน
แม่ค้าขายเก่ง
จ้ะ
จ้า
เมนูต่อไปนะคะกับเมนู3ไข่บวกม่อนนะคะ พี่ไก่บอกว่าครั้งที่แล้วไม่ได้จัดวันรอบนี้จัดให้คุ้ม เอาให้สะใจไปเลยนะพี่ไก่นะ ทานกี่คนคะ จริงอ่ะ
สาม
ทำไมพี่โหดอย่างนี้ล่ะ <laughs> สั่งเหมือนประชดใคร เดี๋ยวเผื่อมีใครกินด้วยใช่ไหมโอเค
ทานได้หมดเก็บใส่ตู้เย็นได้นะ
เดี๋ยวใส่ตู้เย็นที่โรงแรมได้นะพี่ไก่ไม่เสียทานได้ทั้งวันอ่ะเดี๋ยวหนูว่ามีคนต้องแย่ง
ไม่เสีย
เออ <laughs> อย่าไม่ห่วงนะคือไม่ให้เลยอย่ามายุ่งกับฉัน ตอนชวนไม่อยากกินใช่ไหม
โอ้
สามไข่ เออไม่ให้ใครทั้งนั้นแหละ
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขามาอยู่นครปฐมแม่ที่เขามาเจอกันนะโดยบังเอิญนะเจ๊หนึ่ง
<laughs> ลูกค้าลูกค้า
เป็นเพื่อนกันนะมาเจอกันที่ร้านเราเนี่ย หมุนไปหนึ่งทีนะแม่
ฮะ
หมุนไปหนึ่งที
เขียนใส่กระดาษได้เลยนะคะ
ตอนนี้มี3ไข่แล้ว
แล้วก็บวกด้วยแซลมอนค่ะนี่ สามไข่บวกแซลมอนนะคะ ฉ่ำๆปลาร้าเผ็ดน้อยค่ะ
ดูกันมาได้เลยนะออนไลน์สั่งตามได้
จ้าใช่จ้ะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า นี่กระปุกของใครของมันเลยใช่ไหมคะไม่ต้องยุ่งกันเลยของฉันคือของฉัน <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะ พี่ไก่โหดนะกินสามไข่บวกแซลมอนเลยคนเดียวจ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
จ้า
จ้ะเมนูต่อไปนะคะกับเมนูหมึกไข่นะคะ บอกไม่ไหวขอยกตัวมั่งนะ แต่แน่นจริงนะ มีถึง450เลยนะใหญ่กว่านี้นะเอาแค่นี้ก็พอแล้ว350เดี๋ยวกินไม่หมด เดี๋ยวคุณหมอเรียกหา <laughs> ตัดชิ้นบางๆจะได้ทานง่ายๆ ไข่แน่นจริงนะนี่ มันแทบจะไม่ค่อยมีเลยอะ หมึกไข่พิเศษนะคะนี่ มาทางนี้เลยก็ได้ค่ะอ้อมมารับกับตัวเล็ก หนูส่งลำบาก350 บาทลูกของคุณป้า
ส่งคุณน้าได้ไหม
นะก็ได้ <laughs>
สำหรับมาอยู่ของร้านก็วันจันทร์อังคารเลยเช่นหนึ่งนะ
ได้ค่ะ 350ลูก
ก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากกันด้วยนะจะได้รู้ความเคลื่อนไหวนะครับ
นี่น่ากินมากกับผลไม้รวมหมึกไข่นะคะ นี่ช่ำๆเลย ตัวเดียวเต็มกล่องนะคะ จ้านี่ ไข่แน่นจริงๆนะคะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
ออนไลน์ดูไว้ได้เลยนะ
ใช่
คิดอะไรไม่ออกก็ถามเจ๊หนึ่งได้
<laughs> ครับเมนูต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสดบวกแซลมอนบวกไข่ปลา
ฝากปิดด้วยจ้ะ
นี่ มาปิดคลิปนี้กันนะคะ ลูกสาวใส่อะไรมั่งลูกโพดม่วงไหลบัวใส่ได้หมดไหมคะลูก ข้าวโพดอย่างเดียวนะ เอาไหมมะม่วงเอาปะ
ใส่ได้หมดเลยหรือผลไม้ก็ได้เราฟรีใส่ได้หมดเลยแล้วแต่ลูกอ่ะว่าจะชอบอะไร
มันเป็นแก้วขมิ้นมันก็จะมันมา
หรือใส่หมดเลยทุกอย่างเลย
เอา
โอเคทุกอย่างไปเลยเจ๊หนึ่ง
everything <laughs> สวัสดีค่ะลูกค้าเขียนได้เลยนะคะ
ต้องมาเสียตังค์ที่นี่ก่อนนะครับถึงจะผ่านประจวบได้ <laughs>
ปีหน้าไปขายคริสต์มาสดีกว่าเนาะ <laughs> ขำ อุตส่าห์รอไม่ได้ไปอ่ะ
คุณครูเขา
ไม่มันไม่ใช่เราไม่ได้นี่เราไม่ได้
หาที่ให้ไหมเหรอเจ๊หนึ่ง
firm กับครู ไม่ได้บอกครูกุ้งครูพงให้ไง
เจ๊หนึ่ง
จริงครับจริงๆบอกก็ได้ที่แหละแต่ไม่ได้บอกไงเราก็คุยเอาเลยวันไปแล้วก็ไม่ได้จอง นี่ อันนี้แถมนะลูก
แม่ค้าชูนิ้วเดี๋ยวแม่ค้าชูมีดแทน
มัน อะไรจ๊ะ
เปล่าครับ
ถือว่าแน่นอยู่นะครับบุกนี้เจ๊หนึ่ง
ใช่อันนี้แถมให้น้อง สิทธิ์ร่วมสำนัก
ฝากปิดด้วยนะจ๊ะ
มาปิดกันเลยกับชำๆนะคะ อย่าทะเลาะกันนะลูก เรียบร้อยค่ะกับม่อนไข่ปลานะคะกุ้งสดนะคะผลไม้รวมจ้า
น่าทานมาก
จ้า
เดี๋ยวไม่เห็นหน้าแม่ค้า
อันนี้คือยำอะไรจ๊ะ
แล้วแต่เราแหละแต่น้องสั่งแค่กุ้งสดแซลมอน แล้วก็ไข่ปลาแต่อยู่ที่ everything เราอยากใส่แล้วเราก็ใช่เราก็ add ได้เองค่ะเราก็ add เองเลย
ออกมาน่าทานเฉยเลยดูดิ
นี่เรียบร้อยจ้ะ <laughs> ไปของพี่เขา4 คนนะลูกน้องฟุก
เรียบร้อยเจ๊หนึ่งนะ
จ้า
ครับ
ไปไม่เป็นไร สอบปวไม่ได้เดี๋ยวให้ไปอยู่กับพี่ๆเขานี่
เจ๊หนึ่งบ๊ายบายหน่อยเจ๊หนึ่ง
น้องก็จะขึ้นม.1 บ๊ายบายค่ะ อันนี้400 บาทค่ะลูก พี่เนี่ยสแกนได้เลยนะลูกพี่เขาโอน ขอเผ็ดเผ็ด ใช้คำว่าเผ็ดเผ็ดด้วยนะ กุ้งทูโทนบวกแซลมอน